สวัสดีจ้าป่าหน่อไม้ไร่คือเก่าจ้า อ้ายพลสาวมุ้ย ฝนกำลังตกลิ้น <laughs> มืดแห้งมือนี่พี่น้อง มาเด้อมาเอาหน่อไม้นำกันเด้อจ้า
เอารถผู้เดียวนะ
นี่จ้า
เอาแรงให้มันเนาะ
แมน
ฝนตกกับเผาเผากลับละ
นี่โน่น โอ้ยดินเหนียว ไปตะคุดยากเลย ว้าหน่อขาวค่ะแต่ว่ามันหนักดินเหนียว
เอานั่งดิน เอาอย่าเปลี่ยนมือ เอาสักก้อนสองนอนะ
อือพี่น้อง หน่อขาวๆเลยจ้า สองหน่อ งาม
เปลี่ยนมือเลยพี่น้อง เอางามครับ ฝนตกพายุเข้า สองมือสามมือละ
ๆ
เบิ่ง อ๋อยาวหมดเลยเนาะ
แม่น
ยาวตัวงามด้วยนะ อีกหน่อหนึง
มีแต่หน่อย มีแต่หน่อใหญ่ๆ จ้าสามหน่อเลยจ้า จ้า เห็นบ่
ไม้เพียบ ป่านี่ก็บ่หมดง่ายเด้นี่
มีแต่หน่องาม
นะ
ไม่ถือฝนตกพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยอัน บ่ค่อยดำบ่ค่อยเปื้อน เรียบร้อยจ้า มีแต่หน่องามงามหน่อสวยสวย
เอางามครับ ขุดอย่างเดียว ขาวจั๊วะ โอ้
เราติดอยู่ว่า
งาม อ่า
โต ขาโตเลยพี่น้อง ก็จะเอาเลิกๆได้จ้อย เฮ้ย ดีหวานจั๊วะ พักแล้วเออ จ้า
งามคือเก่า
นี่ติ๊บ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 
สุดสวย อวบ อืม สองอวบ อืม อืม
อืม หาโน นี่ก็ได้ ยำบุเขาก็บุเขายำเขาแล้วพันปาดพุดปัดพุดเลย จ้าหาโนดูด้วย จ้าสองโน จ้า อืม โอเค ตัวนี้เอาไปได้ต่อ เอาไป
น้องเอ้ย สักปันยัง สามหน่อ
เรียบร้อยจ้า โอ้สุดยอดผักเนาะ
อืม
หน่อไม้ฮักพี่น้อง
เอาไว้ต้องขุด อืม อืม อืม
อืมสองหนึ่ง
ตัวนี้บอกมันน้อย
อืม
อืม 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 ไหวแล้วพี่น้องเลย ฝนตกมาอย่างหนักเลยบัดนี้ เก็บเอาไปชมผลงานอยู่เงินเนาะ
จ้า ฝนตกแห้งละ
นะกระสอบ กระสอบนึงคือเก่าแล้วพี่น้อง หลายเติบวันนี้ก็ได้ จะได้เนาะว่าจะเอาจากสองกระสอบเนาะ
แม่น
บ่ได้แล้วเพราะว่า
ฝนมาแฮง
ฝนตกแห้งล่ะ
ฝนก็จากจากมาเลย
เก็บเก็บเจ้าเจ้า
บ่แห้งบ่แห้งแล้วน้ำท่วมหมดแล้วหา
เนาะ โอ้ย ได้ กระสอบหนึ่งมันนี่ ก็เสียเขาก็สองสองสอบก็บ่ได้ งามคือเก่าแล้วพี่น้องเลย เบิ่ง กองอีเละ หลายคัก แต่ว่าพอดีฝนมาไล่ก่อนมื้อนี้เพราะมันตกแห้งก็เอาบ่ได้ ก็ฟ้าวมาคือกัน อลังการงานสร้าง น้อยใหญ่งาม มื้อใหม่เจอกันใหม่มื้อนี้ซ้ำนี้ครับผม มันๆครับงามคือเก่า อวบเป็นอวบเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นมันจะหน่องามหยังวะ
อืม
หน่อไม้มื้อนี้
เนื้อหน่ออวบ
หน่อไม้มื้อนี้เอาแบบบ่ได้ผิดหวังเลย
บ่มีตะปูมาเลยนะ หน่อล้วน
ชมให้สวยๆเลยจ้า นี่ อืมหน่อนี่งามครับ